สวัสดีครับมาดูก่อไฟง่ายๆนะครับผมใช้น้ำมันพืชเก่านะครับ แล้วก็ ซุปกับทิชชู่นี่ครับ นะครับก่อถ่านก่อเตาง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะครับ ทำนะครับ เสร็จแล้วก็ ไม้นี่ไม่รู้มันไม่ค่อยติดไฟ นี่ครับ ทำง่ายๆนะครับก่อถ่านนะครับ เตาถ่านเนี่ย เอาทิชชู่ นะครับ ชุบกับน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชเก่าที่เราใช้แล้วนะครับอย่าทิ้งนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้วล่ะนะครับ นี่ก็พูดเผื่อหลายๆท่านที่ยังไม่รู้นะครับ เอามาก่อไฟเตาถ่านได้ง่ายๆเลย นี่ครับเสร็จแล้วเราก็วางถ่าน รอบๆเลยนะครับ สบายสะดวกสบายนะครับทิชชู่กับน้ำมันพืชเก่าเนาะ เคล็ดลับง่ายๆในการก่อ โอเคครับ เดี๋ยวก็ติดนะครับเดี๋ยวก็ติด ใช้ไม่ได้เยอะนะครับเวลาเราทอดอะไรเสร็จนะครับน้ำมันพืชที่มันเหลือ เอามานะครับ มาก่อไฟ กำลังติดแล้วครับ พอแล้วลูก